เป็นเรื่องฮาๆที่แบบว่า อยู่ในช่วงนี้ก็มี2เรื่องนี้เรื่องไอ้รถตู้เบิร์ดแลนด์ยังไม่เคยเล่าที่ไหนนะครับเพิ่งเจอเมื่อไปนครสวรรค์ก็ <laughs> รู้สึกอนาจใจ <laughs> นะ ก็มีไปเหมือนกันก็ไปนครสวรรค์อีกเหมือนกันแหละ คนที่ไปนะครับจะรู้ว่าคนเยอะมากวันนั้นแบบว่าคนแน่นแบบว่ายังกระห้างจะถล่มนะครับวันนั้นก็ เสร็จปุ๊บก็จะมีรปภ.อะไรมากันคนอะไรเงี้ยใช่ไหมเสร็จงานก็รีบวิ่งกลับคนเพราะคนเข้ามารุมเลยใช่ไหมครับก็ต้องรีบรีบรีบวิ่งกลับรถอย่างเงี้ยก็แบบว่าต้องขึ้นลิฟต์ไปอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บคนก็จะมามุงกันอยู่หน้าลิฟต์เราก็แบบว่ารีบวิ่งไปลิฟต์เซนก็เข้าไปก่อนปุ๊บ เซนเข้าไปได้สบายนะครับก็แบบว่า มีการ์ดกันไว้ไงก็กันหน้าลิฟต์ไว้ขวางไว้อย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเซนวิ่งเข้าไปปุ๊บได้สบายปุ๊บพอลิฟต์วิ่งมานะครับ การ์ดครับ เข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้ครับ ไอเราก็ ทำไมอ่ะเราเข้าไม่ได้ครับ น้องออกไปก่อนออกไปก่อนเอาเราเป็นศิลปินเราก็ไม่รู้จะบอกเขายังไงคือหน้าตาเราไม่ให้เราก็ไม่รู้ไงการ์ดก็เข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้ครับแล้วก็พี่มองหน้าผมนิดนึงครับแล้วก็หันมามองก็ แล้วค่อยปล่อยเราไปให้เข้าได้เนี่ยแล้วก็โดนกันอยู่ตั้งนานก็ นึกว่า หน้าตาไม่รอด <laughs> อะไรอย่างนี้เลย ไม่ผ่าน นะหน้าไม่พร้อม <laughs> นะครับ หน้าเธอไม่พร้อม ซิงเกิลใหม่ของเซน <laughs> นะ ขนาดพี่บี้ยังเคยเลยพี่บี้ก็เล่าให้ฟัง วันนั้นคอนเสิร์ตเลิฟมากมายอันนี้พี่บี้เล่าให้ฟังนะครับเผาพี่บี้คอนเสิร์ตเลิฟมากมายนะครับเขาก็ต้องซ้อมคอนเสิร์ตซ้อมอะไรกันการที่จะเข้าคอนเสิร์ตได้นะครับทุกคนจะต้องมีป้ายห้อยคอใช่ไหมแบบว่าจะเข้าไปแล้วเป็นพวก staff เนี่ยพวก all area พวก all access อะไรเงี้ยเข้าไปนะครับ พี่จอยเชิญระวังนะครับ นะครับ เป็นคนประจวบครับ ประจบ นะก็แบบว่าพวกที่มีป้ายห้อยคอจะเข้าได้อย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บพี่บี้นะครับเจ้าของคอนเสิร์ตนะครับ เดินมานะครับแบบว่าเพิ่งตื่นนอนไงจะมาซ้อมใส่กางเกงวอร์มใส่เสื้อวอร์มใส่เสื้อแบบยืดแบบว่าแบบเตรียมตัวซ้อมมา จะเดินเข้าไปในข้างในนะครับ PAR นะครับพี่มั่มนะครับดูแลพี่บี้นะครับมีป้ายนะครับใส่ป้ายมาผ่านเข้าไปสบายนะครับพี่คนช่วยถือของนะครับมีป้ายผ่านเข้าไปสบายนะครับพี่บี้ครับเดินมาสุดท้ายครับ ไม่มีป้ายครับ น้องครับห้ามเข้าครับ แล้วคือคนดูแลประตูไม่ดูหน้าเจ้าของคอนเสิร์ตเลยอะคือแบบว่ามาแบบว่า มาเป็นคนดูแลอะแต่ว่า ไม่รู้เรื่องเลยว่านี่คือพี่บี้เดอะสตาร์ พี่บี้เดอะสตาร์แล้วห้ามเข้านะครับน้องต้องห้อยป้ายก่อนพี่มั่มก็เลยว่า โอ้ พี่มั่มวิ่งออกมาแล้วรีบห้อยป้ายพี่บี้แล้วก็พี่บี้ค่อยเข้าได้ อะไรอย่างนั้นนะครับอย่างไปงาน Together พี่บี้ก็แบบว่าซ้อมเต้นอะไรพี่บี้ห้อยป้ายตลอดเลยนะครับเพราะว่ากลัวไม่ได้เข้างานนะ จริงๆพี่บี้ห้อยจริงๆคือแบบว่า หลายคนก็ถามพี่บี้ว่าอ้าวพี่บี้ทำไมไม่ถอดป้ายเนี่ยจะไปเต้นจะไปซ้อมจะไป run through บนเวทีทำไมไม่ถอดป้ายเดี๋ยวก็ป้ายกระเด็นเข้าหน้าเข้าตาหรอกอะไรเงี้ยไม่ได้เดี๋ยวยามเขามาไล่ออกต้องใส่ไว้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจำหน้าไม่ได้อะไรเงี้ย อะไรอย่างนี้พี่บี้ก็ ฮาไปนะกินน้ำอีกรอบนึง